ตอนที่ 33 เมื่อก่อน ฉันก็ชอบเขา เจิ้งเจีย สติค่ะ ฟังไม่ผิด หัวเราะอย่างบ้าคลั่ง นายเคยชอบเขาหรือ จริงไหมเนี่ย เจิ้งเหยียน ใช่แล้ว ใช่แล้ว เชิญนายหัวเราะตามสบาย เจิ้งเจีย หัวเราะต่อไป นี่คือเฉียวหยางนะ ฮ่าฮ่าฮ่า คนแบบนี้ ฮ่าฮ่า คนแบบนี้ นี่ ที่จริงแล้ว ฉันก็ด้วย เป็นรักแรกของฉัน แอบชอบเขามาก่อน ฮ่าฮ่าฮ่า งั้นหรือ ดูไม่ออกสักนิดเลยจริงๆ มีใครไม่ชอบพี่ชายพี่สาวหน้าตาดี ที่อยู่รอบๆตัวเมื่อตอนเด็กกันบ้างล่ะ แต่นั่นมันเป็นอดีตไปแล้ว เขาในตอนนี้ไม่นับว่าเป็นอะไรทั้งนั้น ใช่แล้ว สุนัขมาก ฮ่าฮ่า นายดูสิ ตอนนี้เขาดูเหมือนไอ้โง่ขนาดไหน ฉันเดาว่าตอนนี้นายทำอะไรเขา เขาก็จำไม่ได้หรอก นั่นสิ เจิ้งเหยียน หัวเราะบ้าง พวกเอ็งดูเหมือนไอ้งั่งเลย หมดมุกแล้วก็เดดแอร์กันไป เจิ้งเจียคิดในใจ เมื่อกี้ตอนอยู่ในห้องน้ำ เอาล่ะ หยุดขยับมั่วซั่วได้แล้ว อย่ามาจับฉัน ฉันจะนอน ไม่เปลี่ยนกางเกงตัวนี้ คุณจะนอนได้ยังไง พี่ชาย หยุดนะ ยกขาขึ้น ไม่เอา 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 ไม่คิดเกี่ยวกับของพวกนี้ ฉันมีทุกอย่างเหมือนกับที่เขามี จะมาตื่นเต้นอะไรกัน เจิ้งเหยียนใจเย็นขนาดนี้ ในฐานะพี่ชายของเขา กรี๊ด เล่นตอนเผลอ แก ใครบอกให้แกจูบเขา ฉันก็แค่จูบทีเดียว เจิ้งเจีย ใจเย็นไว้ นั่นน้องชายนายนะ งั้นฉัน จูบด้วย ใครบอกให้แกแลบลิ้น ไอ้เวรนี่ รอฉันก่อน
I wanna give you everything, everything. I'ma buy you anything, anything. Even diamonds in a wedding ring, wedding ring. 'Cause I'ma be with you forever.
เขา ตอนนี้เขากำลังไกด์ให้พวกเราหรือ รู้สึกดีจังเลย นี่เป็นครั้งแรก ที่คุณไกด์เยียวยาให้ผม ถึงแม้ว่าระดับของเขา ผลของการไกด์ทางพลังจิตจะน้อยมาก เหมือนกับขนแกะกำลังถูกับฝ่ามือ ผมชอบพลังจิตของคุณมากเลย พวกเราเข้ากันได้ดีมากเลยใช่ไหม ให้ผมอีกหน่อยสิ พี่ เจิ้งเจีย ลุกออกมา หยุดซุกหน้าได้แล้ว หูของเขา เขาแสดงลักษณะความเป็นสัตว์ออกมาแล้ว น่าจะเข้าสู่ช่วงฮีทแล้วล่ะ เห็นเห็นอยู่ว่าไกด์ให้พวกเรา ตัวเองสบาย จนทำให้เข้าสู่ช่วงฮีทเลยหรือ คุณชอบให้ผมจูบใช่ไหม ดูเหมือนว่าที่บ้านเขาจะไม่มียาคลายเครียดนะ ไม่รู้สิ ฉันไม่เคยเห็นเขาฮีทมาก่อน เฉียวหยางเอ่ย ช่วยฉัน ตรงทางเข้าชุมชนนี้มีร้านขายยาอยู่ รอให้ฉันสงบลงหน่อย แล้วจะ ถ้าหากมีหูแพะแล้วล่ะก็ งั้น คงไม่ใช่ว่า มีหางแพะ ด้วยนะ ตาค้างกันไปเลยค่ะ สองพี่น้อง ตอนที่ 34 ขอต้อนรับเข้าสู่ความฟินเต็มรูปแบบ เฉียวยางที่มีหางแพะ เจิ้งเหยียนถึงกับกลืนน้ำลาย เจิ้งเจียเอ่ย เล็ก เล็กมากอ่ะ ไปจับของเขาอีก เฉียวยางเองก็ดูเหมือนจะรู้สึกตัว ยื่นมือมาจับมือออกไป เอ่ย ปล่อย มือ ตรงโคนหางแข็งนิดหน่อย จับแล้วรู้สึกดีมากเลย เฉียวหยางยังคงพูด อย่า ไม่เอา อย่ามาลูบหางของฉัน เจิ้งเจียพูด นายไม่ได้จะไปซื้อยาคลายเครียดหรอกหรือ เช็คสถานที่แล้วใช่ไหม รีบไปสิ ยังไม่ได้เช็คดีๆ พี่ไปดีกว่า เรียกฉันว่าพี่ชายตอนนี้ก็ไม่มีประโยชน์หรอกน้องชาย เฉียวหยางเอ่ย อย่ามาลูบหางของฉัน ข้างหน้า ช่วยฉัน ช่วยฉันที สองพี่น้องเห็นแบบนี้แล้ว คงไม่มีใครอยากออกไปซื้อยาแล้วล่ะ เจิ้งเหยียนเอ่ย เหงื่อออกขนาดนี้ คงไม่สบายตัวมากใช่ไหม ผมช่วยคุณถอดเสื้อออกดีไหม ถอดเสื้อแบบใดกัน ตอนนี้คุณทำตรงไหนอยู่ เฉียวหยางร้อง เจ็บ ยังคงเล็กมาก มือค่ะ เจิ้งเหยียน เจิ้งเจียก็เอาบ้าง ปากก็เล็ก เฉียวหยางถาม อะไร พยายามอีกหน่อยนะพี่ชาย ไม่ เอาออกไป ออกไป เจิ้งเหยียนออกตัวคนแรก พี่ชายมองอยู่นะ เจิ้งเหยียน แกมันร้าย เป็นเด็กดี เป็นเด็กดี เดี๋ยวจะให้ลูกของผมบ้าง ในขณะที่กำลังฟิน จู่ๆก็ชะงักไป เอาของสกปรกของแกออกไป แล้วทำไมแกไม่เอาของสกปรกของแกออกมาล่ะ เจิ้งเจียเอ่ย ทำอะไรน่ะ เจิ้งเหยียนตอบ อยากกอดหน่อย เจิ้งเจียถาม ดีขึ้นไหม พี่ชาย ออกมาหมดแล้ว รู้สึกสบายขนาดนั้นเลยหรือ ปาก ข้างล่าง อย่า ที่ท้อง เต็มไปหมดแล้ว ไม่เอา สกปรกหมดแล้ว เฉียวหยาง ไม่เอา พรุ่งนี้ตื่นแล้ว จะโกรธผมจนอยากจะบีบคอให้ตายเลยไหม พี่ชาย งั้นทำไมพวกเราไม่ทำให้สุดไปเลย ก่อนที่จะโดนคุณกระทืบล่ะ ความทรงจำขัดจังหวะ ตื่นได้แล้ว กรุณาไปห้องน้ำแล้วสงบสติอารมณ์ เดี๋ยวเอาเข็มจิ้มตาซะเลย หน้าซื่อใจคด ฉันไม่เชื่อว่าแกไม่คิดอะไร อยู่ให้ห่างจากพวกเรา ไอ้โรคจิตที่ชอบโพสต์ของสกปรก มีใครบางคน คุณจะโกรธผม จนอยากจะบีบคอผมเลยใช่ไหม ผมจะปล่อยให้คุณบีบคอผมได้ยังไง ไม่ได้ คุณบีบคอผมไม่ได้ บีบ บีบคอ ไม่ ไม่ได้ มีใครบางคน สกปรกหมดแล้ว เฉียวหยาง คุณเล็ก XXX ใช่ไหม ทำไมคุณถึงควบคุมตัวเองไม่ได้ อยากให้ผมช่วยคุณ XXX ใช่ไหม ความฟินยังไม่จบ รอสัปดาห์หน้านะคะ